สวัสดีครับพบกับผมรายการ Cast Gamer Thai TV วันนี้ผมจะมาแอบตีข้างหลังกันนะครับ โอเค เริ่มจากใครก่อนดี มา
เพื่อนบ้านแก
เริ่มจากคุณ
เราจะมาฝัดโลด้า
GOD ก่อนนะครับ
ฝัดโลด้า
คน GOD อ่ะ
เฮ้ยใช้ดาบธรรมดานะเว้ยดาบไอรอน
ใช้มือครับ
ใช้มือนะฮะจะมาจิ้มตูดเข้ากันครับ
โอเค รายแรกคือใคร ผู้โชคดีจะคือใครครับ ผมเจอผู้โชคดีแล้ว ต้องตีข้างหลังแล้วเพ่นนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยดินดิน ดิน เอาดินมา
ดินเหรอ
ต้องการดินมาก
ดินไป
ดินมาขายตรงไหนวะ
ไปต่อละ เฮ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อ
โอเค เฮ้ย ขอตีก่อน ผมคนฟาโรด้าเอง ผมเป็นคนถ่าย
อุบมันเดินมาแล้วมันเดินมาด้านหลังด้านหลัง
เฮ้ย เพื่อนกูด้วย
ด้านหลังด้านหลัง
มันเห็นแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีอ่ะ
ไปที่อื่น
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
รายแรกก็จะคือใครครับ รายแรกก็คือเพื่อนผมเอง
ด้านหลัง เร็วๆเลย
หนึ่ง สอง สาม ฟาโรด้า คนแรกครับ คนแรก คนแรก รายแรกไปแล้ว ว้าย คลิปนี้คุณอย่าหาสาระใส่คลิปนี้เลย ไม่มีอะไรสาระหรอก คลิปเนี้ยปัญญาอ่อน ผมเล่นกันเอาฮาครับ คนที่สองก็คือ นี่ไง คนนี้ คนนี้ คนเนี้ย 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 เราจะมาฟาโรด้าเขากันนะครับ
อุ้ยอุ้ยเกียนเกียน
ฟาโรด้าฟาโรด้ามึงฟาโร
เกียนเกียนเกียน
มึงเกรียนคนอื่นเกรียนเหรอไอสัตว์เกรียนเหรอ ฟาโรด้า ฟาโรด้า เกรียน
อู้ดาบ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 
เกรียน นี่ครับ เกรียนครับ เกรียนครับ นี่ครับ เกรียน นี่เกรียน นี่ฟาโรด้าเกรียน
เราจะมากำจัด
แล้วมึงจะตีกูนำเหี้ยเนี่ย ฮะ ฮะ
อ่าฮะ
ดูแม่งเปลี่ยนหน้าดิ
อ่า
โจ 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 ปะ นี่คนลายสอง ลายสองมันเป็นคนเกรียนครับ เราเลยฟาโรด้าไปเลยครับ แบบเอาจริง นี่ไงคนเกรียนมันอยู่นี่
ไหนวะ
นั่นน่ะ มันวิ่งไปนู่นแล้ว
เราไม่จิ้มตูดเพราะเราจะมาจับเกียนกันนะ ไปจับเกียนกัน
รายการนี้ไม่ต้องแทงหลังแล้ว จับเกรียนดีกว่าครับ วันนี้ มาวันนี้เราจะมา
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย เดี๋ยวผมไปดักเอง
วิ่งอ้อมโลกเลยเว้ย
จับเกรียนจับเกรียน จับเกรียน เวลาถ่ายมันเป็นไรไม่รู้ครับ มันจะแหลกครับ แต่คุณผู้ชมก็ทนดูไปก่อนนะแค่ผม
แล้วผม
มันแหลกไปก็ขออภัยด้วยนะครับ
ดักด้านหน้าเร็วดักด้านหน้า
ผมจะฆ่าไอ้คนเกรียนนี้อีก3รอบ แล้วผมจะขอตัดคลิปนะครับ
เร็ววิ่งไปดักมันดิ
เฮ้ย 3 3 3 ดีเหรอ
User joined your channel.
นี่ไอ้ ฟาโรด้า
ฟันทุกกระดู
ฟาโรด้า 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 ฟาโรด้า
เกียนคนอื่นนะนี่คือเวรกรรมครับ
นี่ครับ ผมตีคุณ <laughs> โทษที ผมไปดักเอง
อี
นี่ผมจะมาจับ ผมจะฆ่าเขาอีก2รอบนะกันละกัน เพราะมันจับยากเหลือเกิน เวลาที่จะฆ่านี่มันได้หลายโอกาสโอ้
โดดแต่มันก็ตายเอง
เพื่อนเรามันตีเราอะ
เออมันตีคนอื่นมั่วครับ
เราจะมาจับเกียนกันนะครับ
นู่นเกียนวิ่งอ้อมโลกนู่น
เกียน
โอ้ย
เกียนอยู่ไหนแล้วครับ
อู้
ผมจะจับเกียนได้แล้ว จับเกียนกันจับเกียนกันก่อน
โอ้ขอโทษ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 
เราจะมาจับเกียนกัน เราจะมาจับเกียนกันเนอะเราจะมาจับเกียนกันนะครับ เราจะมาจับเกียนกันอย่าหาสาระใส่คลิปนี้เลย คลิปนี้ไม่มีสาระเราต้องฟันรถย่า ตายแล้ว เย้เราฆ่าเราเขาไปแล้วหนึ่งครั้งอีกครั้งเดียว
เต็มตัวเต็มตัว เต็มตัวเต็มตัว
เพลงไพเราะจริง ๆ
อย่าพึ่งเรามาดิกำลังถ่ายคลิปอยู่ ไม่ใครช็อตวะ
ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่ครับผมกำลังจับเกียนอยู่ครับ
อีกหนึ่งทีไว้เก็ตอยู่นะ
มันอาจจะไม่มาแล้วก็ได้นะ เฮ้ยนี่ใช่มันปะ เนี่ยมันอยู่ในเนี่ย เนี่ยมันอยู่ใน1/1เนี่ย บอกให้นั่นเปิดบ้านให้หน่อย
บอกมาดิทีมดิ
มันบอกว่าอะไรตำรวจมีคนไล่ตบหนู เฮ้ยมันเขียนว่าตำรวจมีคนไล่ตบหนู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อยู่เมืองไทย
กูต่างหากที่เป็นตำรวจ
สุขีเราไปอยู่เมืองไทย
มันไม่ให้เราเข้าบ้าน
มันเกรียนอ่ะ โอ้มันใช้ ไอ้นั่นตบเหรอ ตายเลย
เฮ้ยมัน
ไอ้นั่นเป็นตำรวจแน่เลย
ไอ้นั่นมันอาจจะ ตบเราก็ได้
ขอเซิร์ฟหน่อย
มันเป็นไอ้นั่นอ่ะเอาไปแบบ เป็นผู้
อุ้ยเหี้ย
ดูแลกิวอ่ะ
ใครแม่ง TPA มาวะ
เราเนี่ยแหละ ดึงดำดึง
นี่เกียร์ออกมาแล้วเกียร์ออกมาแล้วฆ่ามัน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 
ฟันพวกเดียวกัน
เราไปอยู่เมืองไทย
เฮ้ยเอาหัวมาหัว
สุขีเราไปอยู่เมืองไทย
ผมได้หัวคุณแล้ว
หัวใคร
หัวมึงอ่ะผมจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ
เราไม่มีหัว
ไม่ต้องหาสาระหาใส่คลิปนี้หรอกครับบ๊ายบาย